Get the megaphone, put it on speaker. I said I can't.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะ สู่ช่องของ Queendoll นะคะ วันนี้กายจะมา reaction นะคะ เพลง LALISA จาก LALISA BLACKPINK นะคะ ในที่สุดนะคะเราก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะ หลังจากที่ วาย จี นะคะ ปล่อย teaser น้องออกมานะคะ เป็น warm ear มากๆนะคะ ติดอยู่ในหูหลายวันมากเลยนะคะ ก็ทำให้ไกเนี่ยก็ได้ตัดสินใจ pre-order อัลบั้มไปนะคะ ก็สั่งไป สอง อัลบั้ม สอง สีนั่นเองนะคะ คือสีดำกับสีทองนะคะ ก็แบบโอ๊ยตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นทั้งของ ตื่นเต้นทั้ง เอ็ม วี นะคะ ในที่สุดนะคะ วันนี้ก็มาถึงสักทีนะคะ แล้วก็เราจะไปทำการ reaction เพลงนี้กันเลยนะคะไปมาเร็วมาเร็ว
내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들 어.
โจ๊กเกอร์ข้างหลัง โอ๊ย โอ้ เอ็ม วี สวย
머리를 하얗게 비운 채 시끄 러운 감정을 태울래.
โอ้ย สวยมาก
Burn, burn, burn. 그때 난 네 갈 증을 했 어.
เมื่อกี้มีภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมภาษาญี่ปุ่น
White champagne Sip, sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm.
เฮ้ย เท่โคตร feel แบบมาเฟียยากุซ่าแบบ โอ้ดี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 
세상에게
โอ้ยหมวกสวยด้วยเมื่อกี้หมวกสวยหมวกสวยหมวกสวย ขออนุญาตรีกลับแป๊บนึง หมวกดี
내 body 받들어. Want you to ring the alarm. 세상에게 알려 내 이름에다
เนี่ยหมวกเมื่อกี้
입 맞춰. Say la, love me, la, love me,
อุ้ยท่า
call me la, love me, la, love me, hey. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌 라고
โอ้ยสวยท่าก็เท่อะ
The loudest in the room. Just say la, love me, la, love me, call me la, love me, la, love me, hey.
ฮะ ดีดแบบนี้โยกได้
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
ดีงาม
Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up.
ใคร ว่าน้องเงียบ
Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier.
แกน้ำตามาเมื่อกี้
Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming gunning for my man, gotta catch a case.
เฮ้ย เดี๋ยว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  คืออะไร มีการเปลี่ยนเหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อยู่อยู่ชุดนี้อยู่ใช่ไหม
Area.
อ้า
That
ก็เปลี่ยนชุดได้
For my man, gotta catch a case,
โคแดนมา
Bam, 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 hit after hit, the rocks in my wrist, so I call him the Flintstones. Ring
โอ้รับดีรับดี
세상에게 알려.
내 이름에다 입 맞 춰
เป็นท่อนเกาหลีแรปเกาหลี
Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. 누가 와도 비교 못해. 그래봤자 you gon' still love me.
เฮ้ยไม่ เห็นต้นกล้วย เมื่อกี้ใช่ไหม
You need some L A L I S A.
ต้นกล้วยใช่ ไหม
지금 너의 두 눈앞에 서 있는 내 이름을 기억해.
โอ้น่า รัก
Love you some L A L I S A. You cannot see me. 어떻게 하는지 다 보여줘도
ภาษาเขาพนมรุ้ง
여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. LALISA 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 하늘 위 당당해.
นั่ง บัลลังก์แบบ
LALISA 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 저들은 날 원해. LALISA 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 catch me if you can. LALISA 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 LALISA.
Catch me if you can.
Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
เหมือนวิกหมายถึงขาวๆ
알잖 아 attitude
ไฮไลท์ปะ
The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้ย อยากแกะแล้ววะ
알잖 아 attitude
อยากแกะเลยอะ
The loudest in the
คือด้วย ความท่าใหญ่อะท่าท่ามันกว้างแล้วอยากแกะเลยอะสวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงไม่ทำให้ผิดหวังเลยไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆโอ้ปลื้มปริ่มมากเต้าลีดอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะเมื่อกี้นะคะที่แบบเอ๊ะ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 มันเห็นอะไรอ่ะคำว่าอาหารหรือเปล่า
도 알잖아 어두워질 때 분홍빛이 나
นี่ไงอ่ะ มีคำว่าอาหารใช่ไหมเห็นคำว่าอาหารด้วย
Say 도 알잖아 어 두 워질
เห็นคำว่าอาหาร นี่ไงอาหารอาหารอ่า open
때 분홍빛이 나 새하얀 종 세상을 흔들 어.
โอ้โห คือ production ไม่แพ้ไม่แพ้อีกสองคนที่โซโล่ออกมาก่อนเลยสวยมากจริงๆสวยมากจริงๆสวยแบบเปิดด้วยกันได้ไหม
What's my name? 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 머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn burn burn. 그때 난 네 갈증을 했어. White champagne.
แชมเปญมีการแบบเออชอบอะชอบมากๆเลยอะตอนนี้เนี่ยกี่วิวแล้วขอดูหน่อยสิตอนนี้เนี่ยไปอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านวิวแล้วนะคะแค่หกชั่วโมงเองนะคะหกชั่วโมงสามสิบเอ็ดล้านวิวแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
Step step 나를 들이 켜 그 래도 저 높이 내 발
เร็วมากๆเลย อู้ข้างหลังมีแบบเป็นผ้าแล้วมีมือจากแดนเซอร์
이 받들어 Want you to ring.
หมวกเมื่อกี้ดีมาก หมวกตรงเนี้ยเมื่อกี้ตรงเนี้ยดีมากเลย คืออยากได้เลยอ่ะสวย
You to ring
สวยมากๆ
the alarm 세상에
เนี่ย หมวกเนี้ยสวยมาก สวยมาก อยากได้ LALISA ด้วยตรงเนี้ย
입 맞춰 Say
อันนี้เหมือน teaser ที่โปรโมทออกมา
love me, love me, call me love me, love me, oh 알잖아 attitude 뭐 어쩌라고 The loudest in the room.
มอเตอร์ไซค์ ผ้าคือแบบ
Just say love me, love me, oh 알잖아 attitude 뭐 어쩌라고 The loudest in the room.
แกะแน่นอน ต้องแกะแน่นอนเพลงนี้นะคะ โอ้โห สุดเลยอะ สุดเลยอะ ดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิภาคภูมิใจในตัวน้องมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าทำได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เป็นดักเป็นเด็กฝึก วาย จี ใช่ไหม แล้วตอนนี้เนี่ยคือได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แบบโอ๊ยปลาบปลื้มน้ำตาจะไหลเลยนะคะ <laughs> ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่แกได้ทำ reaction นะคะ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอ่าพูดผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้แต่ชอบนี้ ชอบนี้ หืม
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. LALISA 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 하늘 위 당당해.
เฮ้
LALISA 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 저들은 날 원해. LALISA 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 catch me if you can. LALISA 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 LALISA.